สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมมีอุปกรณ์ควบคุมการจ่ายไฟที่เจ๋งมากๆ มาทำการทดสอบ ซึ่งจะเป็นตัวไหนไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวแกะดูตัวเครื่องกันเลยครับผม อ่า packaging เป็นแบบใสแบบนี้นะครับ มีตัวเครื่องแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับผม ก็มักจะเห็นกันบ่อยๆนะครับผม timer ที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปิดน้ำอัตโนมัติเบรกเกอร์สวิตช์ไฟควบคุมไฟอัตโนมัติเปิดปิดนะครับผม MTEC Energy นะครับผมรุ่นนี้นะครับ TX33E เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่มาควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านของเรา รูปลักษณ์ของเขาก็เป็นปลั๊กไฟนะครับแล้วก็มีจอด้านบนตรงนี้นะครับความสะดวกของเขาก็คือเขาเป็นปลั๊กไฟสามารถจ่ายไฟกินกระแสได้สูงสุด สิบห้า แอมป์กำลังวัตต์อยู่ที่ สามพัน วัตต์หรือว่า สาม กิโลวัตต์นะครับอุปกรณ์ที่สามารถมาต่อใช้งานกับตัว MTEC เครื่องนี้ได้ก็คือทีวีพัดลมคอมพิวเตอร์หรือว่าปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับแม้กระทั่งตู้เย็นนะครับขนาด ห้าถึงหก คิว ก็สามารถที่จะต่อใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมอย่างแรกที่ผมคิดว่าเครื่องนี้น่าสนใจมากๆก็คือในเรื่องของการตั้งโปรแกรมที่เขาสามารถตั้งได้ถึง ยี่สิบ โปรแกรมเลยนะครับสามารถตั้งค่าเป็นวันได้นะครับผมอย่างเช่นว่าวันอาทิตย์อยากจะให้เปิดไฟในตอนกี่โมงและจะให้ดับในตอนกี่โมงนะครับผมสามารถตั้งได้ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยนะครับผมตั้งเป็นชั่วโมงเป็นนาทีแล้วก็เป็นวินาทีได้ในตัวโปรแกรมซึ่งมีให้ทั้งหมด ยี่สิบ โปรแกรมนะครับสามารถใช้งานในโหมดของการเคาน์ดาวน์ได้นะครับตั้งเวลาให้นับถอยหลังว่าจะให้จ่ายไฟหลังจากที่เคาน์ดาวน์หรือว่าจะให้หยุดการทำงานหลังจากที่เคาน์ดาวน์นะครับตัวเครื่องสามารถที่จะ standby ได้จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขณะที่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับตัวเครื่องนะครับผมจะมีจอ แอล ซี ดี ตรงนี้แสดงเวลาแล้วก็วันต่างๆนะครับด้านบนจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับขึ้นไฟสีแดงเมื่อเครื่องทำงานจ่ายไฟแถวด้านล่างจะมีอยู่ สาม ปุ่มก็คือเป็น clock โปรแกรมแล้วก็โหมดนะครับซึ่งโหมดนี้นะครับเราสามารถจะควบคุมได้นะครับว่าใช้เป็น manual off หรือว่าเป็น auto ปุ่มโปรแกรมจะทำหน้าที่อยู่ สอง อย่างก็คือการตั้งค่าโปรแกรมทั้งหมด ยี่สิบ โปรแกรม แล้วก็เป็นตัวเปิดฟังก์ชันการเคาน์ดาวน์ด้วยนะครับ clock นะครับผมเป็นฟังก์ชันที่เหมือนปุ่ม home นะครับกดมาก็จะขึ้นหน้านาฬิกาด้านหน้า แล้วก็เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับตั้งเวลาด้วยนะครับตรง week นี้นะครับก็จะตั้งค่าวันนะครับผมอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยก็กดที่ week นะครับตัวนี้ก็ใช้สำหรับการตั้งค่าเวลานะครับตรงนี้ตัว R เป็นปุ่ม reset นะครับก่อนที่จะไปใช้งานนะครับผมเราก็จะมาตั้งค่าวันเวลาก่อนนะครับตอนนี้จะขึ้นเป็นวันจันทร์นะครับผมเวลาเที่ยงคืนนะครับกดปุ่ม clock แช่ไว้นะครับผมแล้วก็กดตรงชั่วโมงนะครับ เที่ยงตรงนะครับผมนาทีก็กด clock แช่ไว้แล้วก็กดนาทีได้เลยนะครับเราก็ได้เวลามาตรฐานบ้านของเราแล้วนะครับผมปุ่มโปรแกรมตรงนี้มี on กับ off อย่างละยี่สิบเรากดเข้าไปเราจะเห็นหมายเลขหนึ่งกดไปอีกก็จะเป็นหนึ่ง off นะครับผมสอง on สอง off ไปเรื่อยๆนะครับผม ยี่สิบ on ยี่สิบ off นะครับผมแล้วก็กลับมาที่หนึ่งนะครับเราต้องการที่จะจ่ายไฟให้หลอดไฟในเวลาเท่าไหร่สมมติเราจะตั้งไปที่เที่ยงสิบนาทีนะครับกดชั่วโมงไปเลยอ่าสิบสอง สิบนาทีนะครับและกดโปรแกรมอีกทีนึงนะครับจะเป็นโปรแกรมที่หนึ่ง off นะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำอุปกรณ์พร้อมสำหรับทดสอบแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นตัว timer ของเราแล้วก็ตัวหลอดไฟนะครับ ปลั๊กตรงนี้ก็จะไปต่อกับไฟบ้านนะครับ ซึ่งผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็มีไฟมาเลี้ยงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผม เราจะมาทดสอบควบคุมตั้งเวลาการเปิดไฟนะครับผม ตอนนี้เวลาเที่ยง สี่สิบสอง นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปที่โปรแกรมเลยนะครับผม โปรแกรมที่หนึ่งที่สองนะครับ อ่า เราไปสักโปรแกรมที่สี่ก็ได้นะครับผม ตั้งเป็นเที่ยง สี่สิบห้า นี่คือโปรแกรมที่สี่ on นะครับ กดโปรแกรมอีกทีนึงจะลงมาที่ off นะครับ ก็ตั้งไปที่เวลาที่เราต้องการให้เครื่องปิดนะครับผม ผมจะตั้งไปที่เที่ยง สี่สิบหก นะครับ โอเค โปรแกรมที่สี่ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับที่เมนูหลักนะครับ ตอนนี้เที่ยง สี่สิบสาม แล้วก็รอเวลาจนกว่าจะไปถึงเวลาที่เรากำหนดแล้วหลอดไฟก็จะติดนะครับ อ่า เหลืออีก สาม วิครับ อ่า ติดแล้วนะครับผม ตอนนี้หลอดไฟติดนะครับ แล้วก็ไฟสีแดงตรงนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับ อ่า เราจะสังเกตเห็นไฟสีแดงติดตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เราสามารถที่จะกดเปิดอุปกรณ์แบบแมนนวลได้นะครับผม สังเกตหน้าจอตรงนี้เป็น auto แล้วก็เป็น off นะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องทำงานแบบอัตโนมัติอยู่ และยังไม่ได้จ่ายไฟไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ จะสามารถควบคุมได้ทั้งสามโหมด ก็คือสามารถเปิดปิดแล้วก็ปล่อยให้เป็น auto ได้ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดไฟเรากดไปที่โหมดนะครับ อ่า ตัวไฟจะเปิดนะครับผม กดอีกทีนะครับ อ่า ก็จะดับ ต่อไปผมจะทดสอบวิธีการเปิดไฟด้วยโหมดนี้ แล้วก็ให้ตัว timer ปิดไฟให้เรานะครับ ตอนนี้เที่ยง ห้าสิบเจ็ด นะครับ หาฟังก์ชันที่ว่าง ฟังก์ชัน off นะครับ ให้เราตั้งค่าเป็นชั่วโมงที่เราต้องการเลยนะครับผม เราตั้งไปที่ สิบสามนาฬิกาตรงนะครับ กลับมาที่หน้าเริ่มต้น แล้วก็กดที่โหมดอีกทีนึงนะครับ มันจะขึ้น on นะครับผม เรากดอีกทีนะครับ อ่า จะมี on และ auto นะครับ ตัวไฟเนี่ย on อยู่ แล้วก็จะทำงานตามโปรแกรมที่เรากำหนดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอดูนะครับผม ครบบ่ายโมงตรงเนี่ย เขาจะดับไฟหรือไม่นะครับ อ่า นี่นะครับผม timer ก็ทำการปิดไฟให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม ต่อไปผมจะทดสอบวิธีการตั้งค่าแบบเคาน์ดาวน์ให้ดูนะครับ ผมถอดปลั๊กออกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแสบตาแล้วก็มองเครื่องไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟกันตรงนี้แทนนะครับ วิธีตั้งค่าเคาน์ดาวน์นะครับผม กดที่ week แช่ไว้แล้วก็กด del นะครับ อ่า ก็จะมี off และ on นะครับ กดที่โหมดนะครับ จะเป็น on แล้วก็ off นะครับ เราสามารถตั้งค่าเคาน์ดาวน์ได้ว่าจะให้ on หรือให้ off นะครับผม ตั้งไปที่ สิบ วินะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่มโปรแกรมเพื่อเริ่มใช้งานนะครับ อ่า ตัวนี้จะจ่ายไฟนะครับผม อ่า และนับถอยหลังไปจนกว่าจะครบเวลานะครับ ตัวเครื่องก็จะหยุดการจ่ายไฟนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะนับถอยหลังแล้วก็ให้ไฟติดนะครับ อ่า ก็มาที่ off นะครับผม อ่า แล้วก็ตั้งไปที่ สิบ วิเหมือนเดิมนะครับ โอเค โปรแกรมนะครับ อ่านี่นะครับผมครบสิบวิแล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการทดสอบการใช้งาน Timer MTEC TX สามสาม อี เครื่องนี้นะครับผมเป็น timer ที่ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมมากๆเลยนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับผมแน่นอนว่าจะหมดปัญหาไปเลยในเรื่องของการลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดพัดลมปิดไฟก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมนะครับโปรแกรมเข้าไปที่เครื่องนี้ให้เครื่องนี้ทำงานแทนเราได้นะครับเราสามารถที่จะควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ตามเวลาที่กำหนดเป๊ะๆนะครับ ข้อดีที่ตามมาก็คือค่าไฟก็จะประหยัดลงไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ